Trees were weeping in the evenings where we used to pass them by. The air was cold without that feeling of you there by my side. I try to hear the words that you say, the light you gave me.
ก็สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาชมชุด พ่อของถังซาน หรือว่า ถังเฮานั่นเองครับ ที่อยู่สำนักข้าวเทียนใช่ไหม หืมดูดีอย่างเท่เลย เออไม่ใช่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 แล้ว <laughs> พูดเล่นนะครับไม่ใช่แล้ว คือ ชุดที่มาใหม่ในตู้ลัคกี้รอยัลอะ แฟชั่นใหม่นักรบไวกิ้งเอ้ย เหมือนไหม น้องๆว่ามันเหมือนชุด ของถังเฮาไหม มันเหมือนนะเออมันเหมือนถังเฮาพ่อของถังซานอะเออถ้าเกิดมีค้อนเฮาเทียนเนี่ยโอ้โห ถังเฮาแน่ๆเลย <laughs> มาวันนี้พี่มีอยู่ห้าสิบสามใบ ไม่รู้ว่าจะหมดเยอะไหมนะบัตรฟรีส่วนตังก็มีเยอะ ตังอะยังไงก็พออยู่แล้วแหละแต่พี่จะใช้บัตรฟรีก่อน บัตรฟรีห้าสิบสามใบมาดูว่าจะพอไหม สิบใบแรกไปก่อนเลยแล้วกัน เราจะไปกันรัวๆเลยนะครับ สิบใบที่สอง อืม บัตรฟรีห้าสิบใบมาดูจะหมดจะได้ไหม อืม เอ้าหมดแล้วเหรอเอ้าห้าสิบใบหมดแล้วกดแป๊บเดียวเองหมดแล้วโอ้ยดูดวงเท่าไหร่แล้วเนี่ย ร้อยสองดวง โอ้โห ยังไม่ออก ห้าสิบใบบิน เกลือล้วนๆ โอ้ย ต่อไปใช้ตังค์ ดูดิจะหมดเท่าไหร่ตังค์เนี่ย ก็สวยอยู่นะ ถ้าดูแบบรวมๆแล้ว ชุดถังเฮาเนี่ย สวยอยู่นะ อืม เปิดมาครั้งแรก พี่ก็คิดถึงใครคนแรกเลยรู้ไหม คิดถึงถังเฮาเลย เออ โคตรเหมือนอะ โคตรเหมือนถังเฮามากๆเลย เหมือนพ่อของถังซานนะเออ เนี่ยถ้าเกิดผ้าคาดผมอะถ้าเกิดเป็นสีขาวเนี่ย โอ้โห ถังเฮาร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งมีค้อนเฮาเทียนด้วย โอ้โห ไป ต่อเลย ต่อไปใช้ตังค์ จะไปรัวๆเหมือนเดิมนะครับ หืมยังไม่ออก หืม หกพันแล้ว เอา เก้าพัน เจ็ด ถังข้าวออกจนได้ เก้าพันครับ หมดบัตรฟรีไปห้าสิบใบ แล้วก็ หมดตังไปเก้าพันบาท คุ้มคุ้มคุ้มโคตรคุ้มอ่ะ เออ นี่ ดูทรงผม ดูทรงผม ดูทรงผมซะก่อน ดูทรงผมซะก่อน ไปลองชุด ไปลองชุด เฮ้ย ไหนล่ะค้อนเฮาเทียน ค้อนเฮาเทียนอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย โคตรเท่ ก็ จบแล้วนะครับกับการสุ่มชุด ถังห้าวนั่นเอง ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้พี่ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม TikTok พี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย